เป็นไงอยู่ไหนกันครับ
ที่สระว่ายน้ำ The House Pool ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มียังมี
ที่นี่คืออะไรอ่ะ ที่นี่คืออะไร
อันนี้เป็น
ที่ก็
พูลวิลล่าเออ
เออพูลวิลล่าเรียกไม่ถูกเลย
เออ
เป็นพูลวิลล่าขนาดใหญ่มากสี่ห้องนอนกันเลยทีเดียว
สี่ห้องนอนสามห้องนำ
ใช้่
แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะยาวปื๊ดเลย
เป็นสระน้ำเกลือด้วยนะ
เออ
แล้วก็
แล้วเราเอาอะไรมาเนี่ย ข้างหลังเนี่ยเต็มเลย
เรามีเช่า prop เป็นห่วงยางมา
โอเคอันนี้ไม่ใช่ของรีสอร์ทนะนี่เราเอามาเองนะ
เออเอามาเล่นแต่ละไม่ใช่ของรีสอร์ทค่ะเราเช่ามา
มีเรือเรือเป็ดเหรอ ไปขี่เรือเป็ดกันเหรอไปห่วงยางเป็ดอะไป
หนูชอบห่วงยางเป็ด
กายขึ้นแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย อ่าเป็นไรไหม อ่าตกใจเหรอ <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไรเปล่า โอ้ป๊าป๊าก็ตกใจไปด้วยอ่ะ
ป๊าป๊าก็ตกใจไปเลย
เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นดีๆขึ้นดีๆอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นดีๆให้มาม่าจับดีๆก่อนนะ
อ่ะ
หนูก็จับอีกได้ไหม
เดี๋ยวขึ้นไปยืนดีๆก่อน มาม่าไปเอามาให้
ไม่ต้องรีบอุ้ยเกตเกตโผล่มานี่แล้วเหรอ ฮะ
มันนั่งได้สองคนมั้ง
นั่งได้สองคนเหรอ อ๋อ
มินคอยคอยช่วยลูกก่อน
อ่ะช้าช้าไม่ต้องรีบอ่ะขึ้นอย่างมั่นคงลูก ขึ้นไปเลยขึ้นกระโดดไปเลยอ่าโอ้ ทีนี้กายก็เป็นไง
ขี่เป็ดลอยน้ำได้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้ใครตกนะตกแบบอ่ะ
<laughs> ตกใจไปด้วยเลย
แต่ดีนะเนี่ยเรียนว่ายน้ำแล้วเนี่ยก็เลยถีบขาช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่ไหม กายเป็นไงตกใจป่ะ พูดดิเล่าเล่าให้กล้องฟังนี้หนูเป็นไงเมื่อกี้
มาการหน่อย
มองกล้องสิ
มองกล้องสิอ่ะว่าไงนะ
มาการหน่อย ก็ ตกใจ
โอ้เจ๊ทำอะไร ฮะนางเงือกเหรอ นางเงือกเหรอเนี่ย
ก็คือ
นี่นางเงือกเหรอฮะ
เขาบอกว่าให้เก็บหินให้หน่อย
อะไรนะคะ
เขาบอกว่าให้เก็บหินที่ ตอนที่แล้วอะค่ะมีเด็กกับปลาหินลงไป
หินลงไปอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะเป็นคนอาสาเอาหินขึ้นมาใช่ป่ะอ่าไหนลองหามาดิโอ้โห ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
มันลึกมาก
หนูจะหนูจะทำอะไรคะหนู
ดำน้ำเก็บหิน
อ๋อดำน้ำเก็บหินนะคะอ่ะเตรียมตัวนะ
หนึ่งสอง
โอ้โหได้ไหม
ได้สองอัน
ได้เหรอได้เหรออ๋อโอเค ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกัน
ว่ายน้ำ
อ๋อว่ายเป็ดเหรอ ว่ายเป็ดเหรอ อ๋อนั่งเป็ดเหรอ เรามาแข่งกันเก็บลูกบอลกันดีไหมแบ่งทีมเกตเอาเปล่า เอาเปล่าเกตอยู่ทีมป๊าป๊า เอาป๊าป๊าถ่ายรูปเฉยๆอ่ะ เอาเปล่ามาแข่งกัน ใครได้ลูกบอลเยอะกว่า ฮะ ไม่เอาไม่เอาเหรอแล้วหนูจะเล่นอะไรอ่ะใคร อ่ะงั้นแข่งกับป๊าป๊าอ่ะ ไปแล้วไปแล้วแข่งเก็บลูกบอล ตอนนี้เกสนำไปอยู่นิดหน่อยนะ โอ้เอา เอาอ๋อนี่ของของเกสใช่ไหมอ่าแล้วป๊าป๊าเก็บใส่ไหนดีอ่ะ อ่าป๊าโกยได้แล้วอ่า <laughs> อ่ะช่วยกันเก็บลูกบอลแล้วกันอ่ะ โอ้เก็บลูกบอล อืม โอ้ นี่มันเป็นโต๊ะนะเกสรู้ป่ะอันเนี้ยอันนี้เป็นโต๊ะนะ
เอาไว้เล่น
เหรอเล่นไพ่ในกลางน้ำเลยเหรอโอ้สุดยอดเลยว่ะ แล้วมันปลอดภัยไหมอ่ะ <laughs> เออนี่มีโต๊ะนะมีโต๊ะ อะไรเอาโต๊ะขึ้นมาเหรอ อืม มาเก็บเองดิอ่ะ อ่ะ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับสวยมากเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว จากตรงนี้เนี่ย สวยงามมาก น้องเกดน้องเกดทำอะไรคะ โอ้ น้องเกดนอนได้เลยเหรอไอ้นี่มันคืออะไรคะ
เป็น ลอยน้ำค่ะ
ลอยน้ำเป็นห่วงยางไว้สำหรับนอนเหรอ ก็สบายเลยดิโอ้อย่างนี้เลยเหรอโอ้โห โอ้โห สนุกจริงๆเลย
กายหย่อนลงน้ำ หย่อนลงน้ำหน่อยสิ อ่ะ หมดเลยใช่ไหม เดี๋ยวเจ็บเนี่ยเมื่อกี้เจ็บได้ถอนหางลงไปแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวหนูอ่ะจะไปเก็บหินนี่น้องไก่ปลาลงมา
โอเคอะ ได้ไหมคะ
ได้
ได้ด้วยเหรออืม
อีก
โอ้ โอ้เป็นไง
ดีงามปิ้งบาร์บีคิวกินริมสระสบายใจเฉิบเฉิบเลย
ดีงามปิ้งบาร์บีคิว อืม
นี่คือเตาบาร์บีคิวของที่นี่เขาแบบล้ำมากเลยนะไม่ต้อง
โอ้ อลังนะ ปิดฝาได้ด้วยนะ
ไม่ต้องจุดถ่านนะแล้วก็
ไม่ต้องจุดถ่านเหรอ
ติดไฟง่ายมากเลย
อ๋อ
เออ
แล้วใช้เขาใช้อะไรใช้แก๊สใช้แก๊สเอาอืม
ใช้แก๊สใช้แก๊สเออดีงาม
อืมดีงาม วันนี้มีอะไรกินบ้าง
วันนี้มีบาร์บีคิวหมูกับบาร์บีคิวไก่ค่ะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเอ่อของอย่างอื่นเนี่ยก็จะทยอยทยอยมามะม่วงยังไม่ได้ปอกโรตีสายไหมจากอยุธยาเมื่อกี้ไปแวะซื้อแล้วก็มีซื้อน้องสาวกำลังซื้อปีกไก่มาอยู่นะคะเดี๋ยวหมักแล้วมาทอดทานกัน
อ๋อ อ๋อโอเค โอเคโอเคเดี๋ยว โอ้น่าจะฟินอยู่นะวันนี้อ่า
กายรับนะ
พระอาทิตย์กำลังตกดินไปแล้ว จังเลยแอนเสร็จแล้วเหรอ
ใช่นี่เสร็จแล้ว
โอ้หอมจังเลย
เกรียมไปนิดนึงนะ
อ๋อเกียมไปอ่ะไม่ไม่กำลังดีนะอ่ากำลังหอม นิดนึง เสร็จแล้วน่ากินมาก
น่ากินมากหอมฉุยฉุยื
อ ม
หอมไหม
ใส่อะไรอะแอน
ใส่ซอสค่ะ
อ๋อ ใส่ทำไมอะ
นี่ซอสเขาให้มาก็เพิ่มรสชาติ
อ๋อโอเค อืมมีอะไรเพิ่มอ่ะแอน
มีซี่โครงหมู
อ๋อ
นี่ซี่โครงอ่อนซี่โครงอ่อน
ซี่โครงหมู กับปีกไก่ปีกไก่ใช่ไหม
กับปีกไก่ ใช่แล้ว
อืม นี่เด็กๆยังไม่ขึ้นจากน้ำเลยนะเนี่ย หืมอะไรอะไรอะไรเอ้ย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 
โอ้โห
เอ้ย
อ๋อแกล้งแกล้งเจ๊แกล้ง
ก็จะมี อันนี้ ปาร์ตี้กันริม ริมสระนะ นี่ไม่ขึ้นกันเลยเหรอ
ไม่ขึ้น
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
โอเคมันอุ่นเลย
อ๋อหรือว่าเคี้ยวกินข้าวในนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ